ด้วยมือค่ะปัก
อ๋อต้องทำจากผ้าก่อน
ไม่ค่ะ ก็เลยพอทีหลังก็มาดัดแปลง เปลี่ยนแปลง
อ๋อ
ไปปักในกระเป๋าค่ะ
อืมงานแรกๆก็เป็นผ้า ผ้าที่มีลาย
ผ้าค่ะ
แล้วก็มาปักด้วยไหมพรม
ค่ะ
แล้วตอนหลังเราก็เปลี่ยนมา
ค่ะ
เอามาเอามาเป็นลงในกระดาษ แล้วก็เป็นไหมพรมที่จะมาเพิ่ม
ในกระเป๋าค่ะ
ความสวยในกระเป๋า ตอนนี้เขาสนใจไหมคะชุดชุดนี้ประเภทนี้ เป็นงาน handmade ได้รับความสนใจไหม
ค่ะ ได้รับความสนใจมากค่ะ ตอนนี้กำลัง มันดังมากค่ะ
อ๋อออเดอร์เยอะ
คนต้องการ
แต่ละวันออเดอร์เยอะ
ค่ะ มีออเดอร์เยอะมากค่ะ
ออเดอร์เยอะนะคะตอนนี้นะคะโทษนะคะใบหนึ่งประมาณเท่าไหร่ได้
ขายดี เสร็จใช่ไหมคะประมาณพัน
ค่ะ เสร็จแล้ว
พันถึงพันพันบาท
โอ้พันหนึ่งพันกว่านะคะ
อ๋อ
เป็นงาน handmade พันหนึ่งพันกว่า
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของของคุณพี่ที่ทำเขาว่ายังไงคะไปเท่าไหร่
เป็นภาพละสามร้อยถึงสี่ร้อยค่ะ
อ่า ภาพละสามร้อยถึงสี่ร้อยอยู่ที่ความยากง่ายของภาพ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมโอเคนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะคือการงาน handmade ของศูนย์ศิลปาชีพป่าเขียวค่ะ
อ๋อครับ
อ่า
อืม
ต้องปักขึ้นลงขึ้นลงค่ะ
แล้วเท่าไหร่ใบหนึ่งพี่เพิ่มมูลค่าเท่าไหร่
ใบหนึ่ง
อ่าสมมุติว่าซื้อกระเป๋าแบบกระกระจูดเพียวๆกับที่มีลายเนี่ยมัน
ไม่มีลายก็ใบละสามร้อยแล้วก็ถ้าเราปักแบบนี้เราก็เซ็ตก็เจ็ดร้อยเก้าสิบ
อืม
เพราะว่าเราต้อง
ค่ะนี่คือปัก ปักดอกไม้แต่เราจะลงเป็นสีเข้มก่อนนะคะ ลงสีเข้มเสร็จแล้วเราก็เป็นลงสีสีอ่อนเพื่อสีเข้มมันจะได้เป็นกลีบ
ให้พี่มาดูแล้วพี่เอาไปปักวันก่อน มาดูแล้วเอาไปปัก ไอเด็กทำโครงงานคุณธรรม
คือเราจะต้องสลับกันระหว่างสีเข้มสีอ่อน
เอาไปทำโครงงาน ราคา
อันนี้ก็คือการม้วนหัวเข็มเอาเป็นเกสร
แล้วก็ปักลงรูเดิม
ปักลงแล้วเราก็ดึงดึงได้ไปฝั่งนึงมันจะได้ไม่นุ่นคือตอนที่เราม้วนเราจะเอาขนาดไหนก็ได้ นี่คือซ่องซ่องเข็มม้วนซ่องตีกระเทงลงที่เดิมเดี๋ยวเราก็ดึงไว้ฝั่งนึงเราก็ดึงลงมันจะได้เป็นม้วนกลม
ใช้ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะพี่ ทำ
ก็กระเป๋าลูกนึงแหละแต่ละแบบบางแบบก็คือประมาณสองวันสามวันบางแบบก็คือวันหนึ่ง
อ๋อเป็นวันนะครับ
ค่ะ
ถ้าแบบนี้กี่วันนะพี่
นี่ประมาณสองวัน
อ๋อสองวัน
ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ค่าปักอย่างเดียว
อ่าราคาเท่าไหร่อะพี่
ให้ทายให้ทาย
พันพันกว่ามั้ง ลายมัน
ห้าร้อยพอ
ห้าร้อย
อ๋อ
ห้าร้อยพอ
ค่ะ
ไหมลดได้ครึ่งเลย
ค่ะ
ไม่ประเมินจากทำอยู่สองวันเนี่ย
มันเป็นแบบอย่างค่ะพอเป็นแบบอย่างซึ่งราคามันจะแพงเลย มันแล้วแต่ละแบบแล้วแต่ละลาย
นี่นะครับ ปกติดูผมดูตอนที่เขาทำเสร็จแล้วนะครับนี่นี่เป็นครั้งแรกที่อ่ามาดูวิธีการ ปักแบบสดๆเลยนะครับซึ่งอ่าพี่เขาเก่งมืออาชีพมากนะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยตั้งแต่ปักแรกก็ วายวอดเลยครับตอนเนี้ย <laughs> อ่านะครับขอบขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณ